เอโย what's up สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน how to kayn นะครับ เป็นแชมเปี้ยนที่เข้าพร้อม อาร์ ทอก นะ แต่ว่าคนเล่น คนเล่นน้อยค่อนข้างจะน้อยมากๆ แล้วก็คนด่าค่อนข้างเยอะนะครับ ว่ามันอ่อนมันกาก damage มันน้อย อย่าเล่นเลย ไม่เล่นกูโยนอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะ มันก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับ แต่แค่ตอนนี้มันยังไม่เก่งมาก ก็คือผมเนี่ยเล่นมาจนมาห้าแล้วก็ติด top ร้อยของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็อาจจะไม่เก่งมากนะครับ แต่ว่าสามารถแชร์ประสบการณ์แล้วก็เทคนิคหลายๆอย่างที่ผมรู้มาให้ทุกคนได้นะครับสำหรับคนที่อยากเล่นใน patch ปัจจุบันนะนะ เพราะว่า patch ปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างจะเล่นยากนะครับ อาจจะต้องรอเขา buff มาถึงจะเล่นง่าย ซึ่ง skill เนี่ยผมจะขอไม่พูดแล้วกันนะ ทุกคนน่าจะรู้กันหมดแล้ว ขอพูดแค่ ultimate อย่างเดียว ulti ของ kayn เนี่ยเป็นอะไรที่ดีที่สุดสำหรับมันในตอนนี้สำหรับผมผมว่าคิดอย่างนั้นนะนะ คือแบบมันจะสามารถใช้หลบ skill สำคัญของฝั่งตรงข้ามได้นะครับ แล้วก็ใช้สามารถใช้ปิด kill ได้ด้วย แล้วก็ใช้ตามเวลาเขาจะหนี ผมมีเทคนิคนิดนึงหรือว่าแนะนำดีกว่านะ เรียกว่าแนะนำดีกว่า ulti ของ kayn เนี่ย แนะนำว่าตอนขึ้นมาอยู่บนหัวเขาเนี่ยไม่ต้องรีบลงมานะครับ ก็คือ ulti kayn พอมันลงมาปั๊บเนี่ยเขาจะสามารถแฟดหนีหรือว่า skill พุ่งอะไรของเขาก็ตามไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ เราอาจจะตามเขาไม่ทันเราไม่ต้องรีบลงมาก็ได้นะครับ เพราะว่า ulti ของ kayn เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะนานนะ สองจุดห้า วิ คือบางทีเขาก็ไม่รู้หรอกเราจะลงตอนไหนใช่ไหม เขาก็จะแบบ เอ้ยมันจะลงเรื่องวะ มันจะลงหรือยังวะ กูไม่รู้ กูไม่รู้ แบบ มันก็แฟดมั่วกันไปอย่างเงี้ย เราก็เรียกแฟดเขาได้ เรียก skill เขาได้ รอให้เขาจ่าย skill ก่อนนะครับ ถ้าเขาไม่ใจแข็งหรือเขาไม่ค่อยรู้เวลาเราแน่ๆจริงๆเนี่ย มันจะกะไม่ถูก เพราะฉะนั้นก็ ulti เนี่ยมันสำคัญนะครับ ไม่ต้องรีบลง เอาให้แน่ใจก่อนนะครับ มาพูดถึงร่าง base กันก่อนนะครับ ก็คือร่าง kayn อันนี้แหละ ร่างผมจะเรียกว่าร่าง base แล้วกันนะ ข้อดีของมันเนี่ย จุดเด่นของมันที่ผมเล่นมานะ ก็คือมันฟาร์มเร็ว การฟาร์มในที่นี้หมายถึงว่ามันฟาร์มหลุมพวกไก่ golem หรือว่าหมาป่าเนี่ยมันเร็วนะครับ มันด้วย skill หนึ่งของมันที่เป็นจังหวะสองฮิตก็คือตอนพุ่ง แล้วก็ตอนกวาดมันจะทำ damage สองจังหวะนะครับทำให้มันฟาร์มได้เร็วมากๆนะครับ แล้วก็มันตัวมันสามารถเวท buff ได้แบบเร็วเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะตี buff หรืออะไรก็ตามมันเร็ว เพราะฉะนั้นมันก็เป็นตัวหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะเวทได้ดีนะครับ ซึ่ง แล้วก็มีอะไรอีก เออ ผมจะพูดถึง skill สาม skill สามเนี่ย มันทำให้ gank ได้ง่าย แล้วก็ gank ได้แปลกนะครับ จุดเด่นของ kayn อีกอย่างหนึ่งผมว่ามันคือการ gank ที่เซอร์ไพรส์ฝั่งตรงข้ามครับ จังหวะแบบประหลาดประหลาดหน่อย คือถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขา fight กับเพื่อนเราอยู่นะครับ แล้วเขาล้ำมาเกินกลางเลน แล้วเราสามารถทะลุกำแพงของฝั่งตรงข้ามเนี่ย อ้อมมาจากข้างหลังเขาเนี่ยมาปิดเข้าได้นะครับ เราสามารถปิด kill เขาได้ง่ายกว่านะ แล้วก็มีโอกาสจะเรียกแฟลชหรือว่าเรียก skill ต่างๆเขาได้นะครับ แล้วก็ ข้อเสียของร่างนี้ก็คือ damage เบามากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนต้นเกมที่ต้องใช้ item หรือว่าเลเวลเนี่ย kayn ก็สู้ไม่ได้นะในต้นเกม เพราะว่า damage เนี่ยมันไม่มีเลยนะครับ ทั้ง skill หนึ่งและ skill สองผมเคยลองซัดกับเกวนมาแล้วไม่ไหวจริง แล้วก็ข้อเสียร่างนี้เนี่ยมันบานมากๆ เพราะว่ามันเป็น fighter แล้วก็ assassin กึ่งๆนะครับเท่าที่ผมเล่นมามันไม่ค่อยจะสุดเท่าไหร่ในร่าง base ของมัน ถ้ายังไม่เป็น evo ร่างเนี่ยมันจะอ่อนมากๆนะครับ kayn มันจะเริ่มเก่งตอนมัน evo เป็นดาคินไม่ก็เป็น Shadow นะครับ เพราะฉะนั้นก็ร่างนี้เนี่ย มันต้อง gank บ่อยๆนะครับ kayn เนี่ยถ้าจะเล่นเนี่ยก็คือต้อง gank บ่อยๆ แล้วก็ gank ย้ำๆนะครับ เล่นไหน gank ได้เนี่ย gank จะแปลงร่างเลนไหนก็ไปย้ำเลนนั้นนะครับ ต่อไปผมจะพูดถึงร่างของดาคินหรือว่าไอลาสนะครับ ร่างนี้เป็นร่างที่คนจะชอบให้ kayn หยิบร่างนี้มาเนาะเพราะว่ามันมี sustain แล้วก็มีซีซีนะครับซีซีมันเป็น knock up นะโอะมันสามารถ ulti ขึ้นไปได้นะครับ ข้อดีของร่างนี้เนี่ย ผมจะพูดถึงเวลา เอ้ยผมขอพูดถึงตอนที่หยิบมาแล้วกันนะ เวลาที่หยิบมาก็คือเจอพวกตัวตีใกล้ fighter หรือว่าแท้งเนี่ยสามตัวขึ้นไปในเกมนะครับ มันจะค่อนข้างคุ้ม เพราะว่าร่างนี้มันจะทำ damage จาก เอช พี สูงสุดของฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็คือยิ่งเลือดเยอะก็จะยิ่งแรง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ก็ถ้าเจอตัวพวกนั้นนะหยิบลาสมันจะคุ้มนะครับ แต่ถ้าเจอพวกตัวตีไกลๆอ่ะ แบบพวก mid lane เป็น mage support เป็น sup เลี้ยงที่เป็น mage เหมือนกัน หรือว่าเป็นพวกหลักพวกอะไรแล้วก็ เอ ดี อย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างตามเขายากนะ เพราะว่าตัวมันไม่ได้เร็วเหมือน Shadow Assassin นะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อดีอย่างอื่นมาทดแทนนะผมผมพูดถึงข้อดีก่อนละกัน ก็คือมันมี sustain ที่ค่อนข้างจะเกือบสูงด้วย skill หนึ่งของมันแล้วก็ ultimate นะครับ เจอลาสเนี่ยบางคนไม่ออกตัดเลือดนะ เขาไม่รู้ไงว่ามันมี sustain นิดนึงอะแต่ ulti นี่มันก็คือแบบก็ค่อนข้างจะ heal แรงอยู่นะ เพราะว่ามัน heal ตามเลือดฝั่งตรงข้ามที่สูงอะยิ่งเยอะก็ยิ่ง heal แรงตอนออกมา แล้วก็มี ซีซีโอเค แล้วก็มันก็พอคุกกองไฟได้นะครับ ในร่างนี้มันก็สามารถยืนให้เพื่อนได้อยู่ ขอพูดถึงข้อเสียของลาสหน่อยแล้วกัน ข้อเสียของมันหลักๆที่ผมเล่นมาและเห็นเนี่ยก็คือว่ามันช้ากว่าร่างฟ้าเยอะนะครับ เนื่องจากตัวมันเป็น fighter เต็มสูบนะนะทำให้บางจังหวะเนี่ยมันไล่เขาไม่ทัน ถ้าเจอพวกตัว assassin เร็วๆอย่างเช่นเซตอาคาริอะไรประมาณนี้มันไล่เขาไม่ค่อยทันนะถึงจะมี skill สามที่ช่วยให้ทะลุกำแพงได้ อาจจะไล่ให้ดีขึ้นนิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้เร็วเหมือนร่างฟ้านะครับ แล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยมัน dash แต่ว่ามันติดแอนิเมชันนะครับ ถ้าหลายคนเล่นอาจจะเข้าใจอาจจะนึกภาพออกนะว่ามันจะแบบงักงักนิดนึงอ่ะ ถึงตัวมันจะสามารถเคาน์เตอร์พวก assassin ที่แบบสามารถ burst ได้ เพราะว่ามันจะสามารถสิงเขาได้นะ แต่มันก็ไม่สามารถไล่เขาทันในบางจังหวะนะบางทีต้องใช้เพื่อนนะ เพราะว่า skill สองที่มันอัปเกรดมาเนี่ยมันไม่ได้ไกลเหมือน Shadow Assassin นะครับ เท่าที่เห็นมาก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะไปดูร่างที่คนด่าเยอะกันที่สุดก็คือ Shadow Assassin เป็นร่างที่คนเกลียดกันมากที่สุด บางทีผมหยิบมาเนี่ย เพื่อนด่านะ แบบโอ้โหมึงหยิบร่างนี้มาคือมึงไม่มั่นใจในตัวกูแล้วอะร่างนี้เนี่ยไม่ใช่ไม่เก่งนะครับ แต่ว่ามันเบา ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึง nerf หรือว่าเขาปรับ damage ให้ balance ใน Wild Rift มันถึงเบาขนาดนี้ skill สองทั้งที่ใน พี ซี มันสามารถเป็น skill burst แบบสองหนึ่งแล้วหายเลยในร่างนี้นะ แต่ในนี้ทำไม่ได้นะ เพราะมันเบามากๆ อาจจะเพราะว่า item แล้วก็ rune ที่ support ตัวมันเนี่ยมันยังไม่มานะครับ เราจะมาพูดถึงข้อดีกันก่อนข้อดีของมันก็คือใช่ครับมันเท่ แต่ว่ามันมีอย่างอื่นด้วยครับ ก็คือ skill สามของมันเนี่ยมันเร็วมากๆ skill สามเนี่ยเมื่อกดแล้วเนี่ย มันจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็ มันจะการ slow ก็คืออะไรที่ slow เสร็จมันเนี่ยมันจะหยุดไม่ได้นะครับ คือมันจะเร็วมากๆในร่างนี้ แต่ไม่กัน stun นะมันกัน slow อย่างเดียวทำให้ตัวมันก็ค่อนข้างจะพลิ้วกว่าร่างแดงนะครับ แล้วก็ไล่ฆ่าได้ดีกว่าร่างแดง ส่วน skill สองของมันจะได้อัปเกรดเป็นแบบว่ามันจะทิ้งร่างเงาให้ปล่อยแทนไม่ต้องมายืนชาร์จเองนะครับ แล้วก็จะระยะเนี่ยก็จะไกลขึ้นด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นร่างที่เอาไว้ไล่ฆ่านะ คือถ้าเจอตัวบางๆสามตัวหยิบมาในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีอย่างที่ผมบอกมี mage mid หรือว่าตัวอะไรที่เป็นตัวตีไกล mid lane นะครับเป็นลูเซียน mid แล้วก็ได้อะไรอย่างนี้ sup เลี้ยง เอ ดี ร่างนี้จะค่อนข้างจะเก่งนะครับ เรียกว่ามันจะฆ่าพวกนั้นได้ง่ายนะครับ แล้วก็ ultimate ของมันเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนจากไอ้ร่างลาสก็คือมันจะเป็นเอาไว้ปิด damage นะครับ มันจะค่อนข้างแรงกว่านิดนึงก็เถอะ แต่มันก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ ไม่ใช่มันเล่นไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้มันอ่อนขนาดนั้นในร่างนี้ยังเล่นได้อยู่ในบางแมตช์แต่ว่าถ้าเกมตามเนี่ยผมว่าอย่าหาเล่นดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะเล่นยากมากๆ ในร่างนี้มันต้องการ item เยอะกว่าลาสนะ ถึงจะเก่ง คือถ้าเกม snowball เนี่ยมันโหดอยู่แล้วยังไงก็เก่งอ่ะอันนั้นเข้าใจ แต่ว่าถ้าเกมตามเมื่อไหร่เนี่ย มันจะค่อนข้างอ่อนนะครับ โอเค ก็ผมจะพูดถึงมันก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยแทบจะพูดไปทั้งหมดแล้วนะครับ ว่ามัน damage เบามากๆนะครับ แล้วก็ข้อดีมีประมาณนี้ข้อเสียก็ประมาณนี้นะครับ คือเมื่อที่ผมเล่นมาประมาณเกือบเกือบห้าสิบแมตช์เนี่ย เออแปดสิบเปอร์เซ็นต์คือจะมาเล่นร่างแดงนะ เพราะว่าร่างฟ้าเนี่ยไม่ค่อยได้จับเลย จะจับบางแมตช์จริงๆที่เห็นว่าเกมนำแล้วไม่ก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันไม่มีตัวแบบหนาๆจริงๆอ่ะ แล้วก็ทีมขาดตัวล้วง ขาดตัวแบบปิด damage นะครับถึงจะหยิบมา ส่วน item แล้วก็ rune เนี่ยของผมอาจจะต่างจากคนอื่นหน่อยนะครับ ก็คือว่า item ชิ้นแรกผมจะขึ้นเป็น Black Cave นะครับ อันนี้คือร่างแดงนะร่างลาส แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็น Manamune นะครับคนอื่นอาจจะไม่ออกแต่ว่าผมออกนะครับ ก็คือแบบบางจังหวะเนี่ย ถ้า buff ฟ้ามันไม่ขึ้นเนี่ย แล้วเราต้อง fight เนี่ยบางทีมัน mana ไม่พอนะครับ หมดกลาง fight ผมเจอบ่อยประสบปัญหานี้นะทำให้แบบว่ามันแพ้เลยบางทีมันแบบมันตายกลาง fight เพราะว่ามันไม่มี mana ออกมันใช้ mana เปลืองนะครับ kayn เพราะฉะนั้นผมก็เลยออก Manamune นะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยโดนเพื่อนแย่ง buff ด้วย ก็คือแบบมันไม่ได้อ่าน patch ว่ามี extra buff ไง Manamune ผมก็เลยออกมาแก้ปัญหาพวกนี้นะครับ แล้วก็ damage มันก็ไม่ได้หายนะ ออกชิ้นนี้มา ส่วนไอ้ร่างแดงเนี่ยผมก็จะออกประมาณนี้นะครับ item ไม่ต้องอธิบายเนาะน่าจะรู้กันหมดแล้ว ส่วน rune เนี่ยเหมือนกันทั้งสองร่างนะก็คือ Conqueror นะครับ ก็ แล้วก็เป็น Triumph Hunter Titan นะแล้วก็เป็น Hunter Genius ก็คือลด cooldown ใช่ไหม Ability Haste แล้วก็ตั้ง ซี ซี เด้งเลือด แล้วก็ทำความเสียหายเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ร่าง Shadow Assassin นี่ก็ rune เหมือนกันนะครับ แล้วก็ item เนี่ยอาจจะแตกต่างกัน แล้วก็จะเป็นยมมู Ghost Blade ก็คือเอามาเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เวลา gank ต้นเกมนะครับ มันจะเร็วกว่าปกติขึ้นเยอะสำหรับร่างนี้ก็จะเร็วขึ้นไปอีก แล้วก็จะเป็นมานามูเนะเหมือนเดิมชิ้นสอง ถ้ามานามูเนะไม่ออกชิ้นสองแล้วจะออกชิ้นสามชิ้นสี่เนี่ยไม่ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันเกินเวลาจะคุ้มไปแล้ว มันเก็บ stack ยาก แล้วก็ item นี้ผมออกแทบทุกแมตช์นะนะ มันเป็น item เจาะเกราะแล้วก็ slow ด้วย ทำให้ร่างฟ้าเนี่ยมันไล่ง่ายขึ้นเยอะ นะครับ แล้วก็ ตัด heal ถ้า ซี ซีเยอะก็เปลี่ยนเป็น Edge of Night อะไรประมาณนี้แล้วก็เป็น จี เอ แล้วก็ spell เป็นแน่นอนครับว่า Flash กับ Smite ก็ item ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดู gameplay สักนิดนิดนึงนะครับ ไปดู replay สักหน่อยว่า ตาไหนเนี่ยผมเล่นร่างไหนผมคิดอะไรอยู่นะครับ ว่า gank ยังไงประมาณนี้นะครับ ไปกัน